วันนี้เราก็มาทำขนมเข่งกันนะ ดูว่าส่วนประกอบมีอะไรบ้าง แป้งข้าวเหนียวสามโล น้ำตาลปี๊บสองโลนะ น้ำตาลทรายสักครึ่งโล แล้วเราก็ขยำขยำไปเทส่วนประกอบแล้วคลุกเคล้าอ่ากำมังก็ใหญ่หน่อยให้กำมังมันใหญ่หน่อย เวลาเทลงเทน้ำไปอ่ะมันก็จะได้ ได้สัดส่วนเทหน่อยนะ
เออ
เทน้ำไปหน่อยใช้น้ำโดยค่อยๆเทนะ ไม่ต้องแบบว่า เทพรวดพลาดไปเลยไม่ต้องต้องค่อยๆนะต้องค่อยๆดู
เดี๋ยวมันสำลัก
อรรถรสกันหน่อย
อย่าอย่าอย่าให้แป้งสำลักน้ำไม่ได้
อย่าให้แป้งสำลักน้ำนะถ้าแป้งสำลักน้ำไม่เป็นไรแต่ถ้าคนสำลักน้ำอาจมีตายได้ นวดกันไป ไอ้คนถ่ายก็สบาย ไอ้คนนวดก็ละโอ้โหมึงเมื่อไหร่มาช่วยกูวะ ไหนดูดูสีหน้าคนนวดดิแม่ โอ้โห นวดไปวันนี้สบายใจนะเนี่ยมีลูกชายมาช่วยนะเนี่ย ฮะข้างหลังนี่เสือทั้งนั้นเลยนะเนี่ย สัตว์ป่าทั้งหลายเลยนะเนี่ยข้างหลังเนี่ย แหม เราก็นวดไป เริ่มจะได้แล้วนะเนี่ย เริ่มได้แล้ว ไอเราก็โบราณโบราณนานตการนะถุงมงถุงมือก็ยังไม่ได้ค่อยได้ใส่นะ
ไอ้ถุงมือถุงมือน้ำนวดไม่ได้
อ๋อใส่ถุงมือนวดไม่ได้แต่ว่าเราก็มีการล้างล้างมือล้างไม้ล้างมือกันก่อนนะครับ
อืม
แต่ว่าผมเนี่ยก็เป็นคนช่วยในการตัดนู่นตัดนี่นะ อืม นวดดูพอได้ไหมดูดู ไง นวดไปนวดไป นี่ก็
พอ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 
พอปะ
พอก่อนพอก่อน
นี่นี่นี่ผมเป็นคนช่วย
เดี๋ยวมันสำลักน้ำ
ผมเป็นคนช่วยในการ ไอ้นี่นะ
อืม
ได้ป่ะได้ป่ะดูดิ อืม ผีเข้าไป แล้วแล้วก็แล้วแล้วก็ได้เวลาแล้วนะเนี่ยดูการตีใช้มือตีนะ เหมือน นักตบนะนักตบตตาตาตัน ดูว่าตีเข้าไปได้ยัง
พอได้
ฮะยังไงยืดไงโอ้โหยืดอย่างนี้เหรอ ไหนขอขออีกทีนะ โอ้โห การยืด อื ม โอเค เดี๋ยวเราก็ไปอันอันนี้แป้งนี่เราได้แล้วใช่ป่ะอ่ะ
เออเดี๋ยวฉัน
เดี๋ยวเราก็ไป ไปไปอะไรนะ
ใส่กระทงใส่
ใส่กระใส่กระทง
ใส่ ใส่เข่ง
ใส่เข่งใส่เข่งโอเคป่ะไปดูกัน นี่นะครับก็เราก็กำลังจะทำขนมเข่งมาดูเนี่ยจะทำขนมเข่งกัน ใส่หยอดใบตองเป็นไงว้าบ ดูความหนืดนะ เสร็จแล้วเราก็เรียงไว้แบบนี้ เรียงค่อยๆเรียงไม่ต้องเช็ดกันมากนะเดี๋ยวมันจะแบนแบบแบนแบนแบนไป เราก็ใส่น้ำมันไปหน่อยนะ อืมใส่น้ำมันไปหน่อย แล้วก็ตักเข้ามาแล้วก็หยอด นี่เป็นไงล่ะ รูปทรงอ่ะรูปทรงไอตัวรูปทรงไอตัวที่เราจะหยอดอ่ะแล้วแต่เราเลยแต่ว่าตัวนี้แบบแบบ เขาฮิตกันไงเป็นแบบมาตรฐานหน่อยแบบฮิตกันแต่เราจะหยอดใส่อะไรก็ได้นะ เราก็นึ่งกันนะฮะอืม นึ่งไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงโอ้เป็นไงล่ะอันนี้ขนม อันนี้ได้แล้วนะเรานึ่งใช้เวลานึ่งครึ่งชั่วโมงนะเนี่ยก็ได้ละ
อ่ะ
อันนี้เป็นขนมขนมเข่งนะ หลังจากที่เรา
อ่า
ยกจากเตาเราก็มาทำการแต้มหน่อยนะเป็นสีอันนี้สีอะไรนะแม่
อ่า จะ จะ ติดผสมขนม
สีผสมอาหารนะเป็นสีขนมนะเราก็
อ่า เออ
ใช้ตะเกียบนะ
เออจิ้ม
หักครึ่งเอา
เออ
ทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นจุดแล้วแต่จะวงจะวาดยังไง
ทำทำ
แล้วแต่การออกแบบแต่ละคนนะ
เออทำทำภาษาคนจีนคนจีนก็ใช้แบบนี้
อืม นี่นะ
จะเฮงเฮงเฮง เต็งลี่ห่อ
ดูดูแบบขั้นตอนขั้นตอนอย่างเดียวก็เดี๋ยวเอาไปปรับใช้กันไป
อ่า เออจะเต็งลี่ห่อ
อืม